สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัด vlog นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำอะไรนะคะน้องแปม คุ้มอะไรบ้างจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะลุกอยู่บ้านนะคะ โอเคโรงเรียน
รีบกูเด
อ่า นี่นะคะก็คือ ของที่จะใช้นะคะ ก็คือลิปนะคะ เบอร์สิบสี่นะคะ เบอร์สิบห้าแล้วก็เบบี้ไบเออเบบี้ไบทั้งสองนะคะสามนะคะ
อีเหี้ยก็แล้วกัน
แป้งเภสัชค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมใช้นะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้า
แป้งเททาค่ะ อุ๊ย
นี่นะคะอ้าว
ก็มีกระจกด้วย
นี่นะคะก็คือกระอ้าว คือกระจกนะคะ
แต่ว่า ทาไปเลยนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ต้องเสือก
เสียงดัง ไม่ท้าลงอีหลีดู
เอาลงอีหลี บอลลงยูทูบอีหลีเลยเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องแต่งมากแล้วเลย เบอร์สิบห้านะคะ ทาเบอร์สิบห้าบริเวณปากนะคะ
นี่นะคะแล้วก็ จะทาเบอร์ สิบสี่นะคะ
ทาตรงนี้นะ ทาแล้วใช่ไหมคะ ก็หมีหน้ามาให้มันปัง
อุ้ยพี่ทามันถือ บอกแล้ว
โอ้ยรำคาญอ่ะ
จะมาทาแก้มกันนะคะทุกคน แปะไปนิดนึงก็ซิวขึ้นบอล
บอบอขืนบอขืน ก็ต้องทาตรงแก้มทาตรงเออทาตรง
รู้สึกว่าหนักหน่วยลงอยู่
มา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 นี่
นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ
เฮ้ยกูอยากทาแก้มวะ มากูจะแต่งหน้า
โอ้ย
มิวก็หน้าใสแท้
นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเหลือมีหน้ามา
อีหลีหนักกูใส่อยู่มันต้องลบลบออกบน
นี่นะคะ อุ้ยก็เป็นอย่างสิ
เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปต่อไอ้นี่ก็คือ finish look เนี่ยค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ จะสอนแต่งหน้าแบบเกาหลีเกาหลีให้ดู น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ ก็จะสอนให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ